สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับก๊วนมึนตัวยงทุกท่านและท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับส่วนถ้าแอดมินเนี่ยตอบคอมเมนต์ไม่ทันก็ต้องขออภัยอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าไอแอดมินเนี่ยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> น้ำตาหมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า
กูจะไหลนะครับ
สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่าก็บังเอิญนะครับไปเจอคอมเมนต์เกี่ยวกับการพูดภาษาไทยในประเทศลาวนั่นแหละครับเพื่อนๆโอ้โห เขาก็โวยวายกันว่าขายทรงขายซาดกันนะครับ <laughs> ไอแอดมึนเห็นแล้วก็นั่งขำนะครับก็เลยอยากจะเอามาฝากก๊วนมึนตัวยงเพื่อแบ่งปันความสนุกสนานเฮฮานะครับ <laughs> น้ำตาเอาจะร่วงนะครับไอรอดตาปอนและก็เช่นเคยนะครับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเมตตาเขาเราได้บุญใหญ่รบกวนนะครับอย่าคอมเมนต์ด่าทอรุนแรงนะครับช่างหัวมันบะไลครับเพื่อนๆแต่ถ้าจิกกัดกันอะไรแบบนี้นะครับแหมถือว่าเป็นสีสันของการเล่นสื่อโซเชียลอันนี้ไม่ว่ากันนะครับความคิดเห็นที่หนึ่งเกิดเป็นคนลาวบ่อว่าวลาวเอิ้นขายซาดได้บ่ <laughs> ได้เรียกมันไปเลยนะครับแหมอย่าให้มันมาพูดภาษาไทยเยอะเลยเพราะอะไรล่ะครับโอ้ภาษาไทยมันจะวิบัติมันจะชิบหายนะครับพูดผิดผิดมั่งซอโซ่มั่งซอซางมั่งโอ้โหงงกันไปหมดนะครับ <laughs> น้ำตากูจะไหลนะครับให้มันไปพูดภาษาเวียดนามก็ได้นะครับตัดขาดกันไปเลยยิ่งดีรำคาญครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะครับเพราะอะไรนะครับเอ้าพอมันมีอะไรขึ้นมามันก็กล่าวหาว่าเราไม่ดีเราจะไปคบกับมันทำไมนะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ความคิดเห็นที่สองหมายความว่าคนลาวเก่งกว่าคนไทยว่าวไทยลาวเวียดนามได้สามภาษา <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้แหมพูดได้สามภาษาทำเป็นคุยนะคุยหนาว่าเก่งมันจะไปเก่งตรงไหนคนไทยได้ทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็มีภาษาเสริมอย่างเกาหลีมั่งญี่ปุ่นมั่งโอ้เยอะแยะเต็มไปหมด <laughs> เคยเห็นแรงงานลาวมาทำงานในฝั่งไทยไอ้ศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆมันยังไม่ได้สักตัว <laughs> อาช่างหัวมันอะไรมาด้วยให้มันเก่งไปนะครับโอ้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอนคิดเห็นที่สามเกิดเป็นลาวต้องว่าวลาวเด้อถ้าบ่อยากขายซาด
ความ
<laughs> ใช่ใช่เออมามันขายชาติด่ามันไปเลยนะพี่น้องชาวลาวนะครับฝากหน่อยนะครับไอ้พวกที่มันไปพูดภาษาไทยเยอะๆเพราะอะไรนะครับเอ้ามันทำชงทำช่องมาด่าประเทศลาวด่าคนลาวให้คนไทยฟังด้วยภาษาไทยอ่ะคนลาวไม่รู้นึกว่าคนไทยไปด่าคนลาวนะครับแล้วมันก็มาทำตัวน่าสงสงสงสารให้ เอฟ ซี ฝั่งไทยส่งของไปสุดท้าย มันมาแอบคอมเมนต์ด่าคนลาวด้วยภาษาไทย คนลาวไม่รู้นึกว่าคนไทยไปด่าคนลาวนะครับเนี่ยมันแอบสร้างความเกลียดชังไม่รู้ว่ามันเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ ของรัฐบาลฝั่งลาวหรือไม่เพราะอะไรล่ะครับอ้าวเผื่อมันรับเงินสองฝ่ายล่ะครับเพื่อนๆแล้วก็มาบูลลี่ด้อยค่าประเทศตัวเองให้คนของประเทศตัวเองเข้าใจว่าประเทศไทยเนี่ยไปด่าไปดูถูกเขานะครับสุดท้ายคนลาวไม่เข้าใจนึกว่าคนไทยไปดูถูกไปด่าไปสนใจอะไรคนลาวนะครับโอ้คนไทยเขาไม่สนใจอะไรคนลาวหรอกว่าอะไรโอ้มันกันดารจะตายโหงตายห่า <laughs> ไม่มีอะไรให้น่าอิจฉาสักอย่างโอ้น้ำตากูจะไหลนะครับแล้วทำไมถึงสันนิษฐานว่าเป็นปฏิบัติการ ไอ โอ ของรัฐบาลลาวล่ะครับเพื่อนๆเอาก็รัฐบาลลาวอ่ะเขากลัวว่าคนลาวเนี่ยมันจะฝักใฝ่หลงไหลข้างไคล้คนไทยและประเทศไทยนะครับ <laughs> โอ้โหมันก็เป็นปฏิบัติการ ไอ โอ ด้วยการแกล้งทำตัวโจมตีตัวเองนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยรักชาติแค่นั้นเองครับเพื่อนๆส่วนไอ้พวก เอฟ ซี ไทยที่ส่งคงส่งของไปให้ไอ้พวกช่องลาวนั่นแหละครับที่อยู่ประเทศลาวเนี่ยก็ถือว่าโง่ถูกเขาหลอกใช้เท่านั้นเองนะครับ <laughs> มาน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิด
เห็นที่สี่ถ้าบอกว่าลาวก็ไปเป็นขี้ข้าคนไทยเด้อ <laughs> โอ้ยเป็นขี้ข้าคนไทยเงินเดือนเยอะรวยจะตายเพราะอะไรล่ะครับเอ้าก็เห็นแห่แหนมากันน่าจะหมดประเทศละมั้งนะครับโอ้ตายแล้วน่าจะทุกบ้านน่าจะทุกอำเภอน่าจะทุกตำบลละมั้งนะครับโอ้โหไม่รู้กี่แสนแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่โอ้มาหลายรุ่นเหลือเกินนะครับเพื่อนๆมากันทุกปีนั่นแหละครับเอาตรงๆเลยนะครับ <laughs> ก็ยังสงสัยอยู่ถ้ามันไม่มีประเทศไทยเนี่ยมันจะไปทำมาหากินกันที่ไหนนะครับลำพังอยู่บ้านมันเมืองมันเนี่ยพูดภาษามันเนี่ยเห็นบ่นกันทุกคนที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยว่าไม่พอกินไม่พอใช้นะครับไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้รอดตาปอน
ความคิด
เห็นที่ห้าเป็นอย่างหนุ่มสาวลาวบ่มักว่าวลาวระวังสิ้นซาดเด้อ <laughs> มันจะไปสิ้นซาดได้ยังไงโอ้น้ำตากูจะไหลมึงไม่ได้พูดกันตลอดชีวิตสักหน่อยเกิดมาอีพออีแม่พอไงมาใหญ่ก็ก่อกระบาลด้วยภาษาลาวมาอยู่แล้วมันจะไปลืมมันจะไปสิ้นชาติได้ยังไงนะครับและที่หนุ่มสาวชาวลาวเนี่ยมักว่าวไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลลาวเนี่ยแอบสนับสนุนอยู่หรือไม่เพราะอะไรล่ะครับเอาต้องการส่งแรงงานข้ามชาติเนี่ยเข้ามาทำงานในประเทศไทยเพื่ออะไรล่ะครับจะได้รีดไถพ่อแม่ของแรงงานเหล่านั้นไง <laughs> โอ้โห น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาปอนความคิดเห็นที่หกขายซาดไปถ้าบ่ภูมิใจในความเป็นลาว <laughs> อันเนี้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับเผื่อมีใครเข้ามาฟังใหม่คือบางทีนะครับไอแอดมินอาจจะอ่านผิดๆถูกๆบ้างนะครับเพราะว่าบางทีไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะครับภาษาลาวเนี่ยก็จากที่ฟังจากแรงงานลาวมั่งมานึกมานอว่ามันก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ต้องกราบขออภัยอีกทีนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ชำนาญนะครับภาษาเออประเทศเพื่อนบ้านนะครับ น้ำตากูจะร่วงนะครับเดี๋ยวเผื่อใครมาฟังเฮ้ยทำไมมันอ่านภาษาลาวแปลกๆบอกก่อนนะครับคนไทยแท้นะครับ และที่อ่านแปลกๆเนี่ยคือเจตนานะครับจะให้มันฮานะครับถ้าไม่ฮาก็ขออภัยนะครับ ความคิดเห็นที่เจ็ดลาวไทยคือพี่น้องกันจะว่าวให้เฮ็ดหยัง <laughs> มันคืออะไรไม่เข้าใจไว้งง <laughs> ตายแล้วแหมไม่เข้าใจนะครับความคิดเห็นที่แปดไปตายอยู่ไทยพุ่นเด้อบ่มักภาษาลาวพวกขายซาด <laughs> ดีดีด่ามันไปเถอะชอบมาคอมเมนต์แบบนี้เพราะอะไรนะครับเอ้ามันจะได้ไม่ต้องมาพูดภาษาไทยแล้วก็มาพิมพ์ไทยเพื่อไปดูถูกไปด้อยค่าประเทศตัวเองเพื่อให้คนของประเทศตัวเองเนี่ยมาเข้าใจประเทศไทยและเข้าใจคนไทยแบบผิดๆนะครับมาคิดว่าคนไทยไปอิจฉาหรือไปบูลลี่ไปด้อยค่าอะไรทั้งที่คนไทยเนี่ยแม้แต่คนอีสานเขายังไม่เคยอยากจะสนใจหรือหันไปมองลาวเลยเพราะอะไรล่ะครับเอาก็เขาฉลาดเขาไปมองประเทศที่มันเจริญแล้วทำมาหากินได้ทีละห้าหกหมื่นต่อเดือนนะ <laughs> เขาจะไปมองทำไมประเทศที่มันกันดารนะครับแถมยังมีหน้ามาสร้างความรำคาญยังก็แมงวันแมงหวี <laughs> น้ำตากูจะรั่วนะครับมันสิเป็นแนวไหน <laughs> ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมมาเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้โอ้ไปดีกว่านะครับกราบขอบพระคุณกวนหมื่นตัวยงและผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับ
โย โย ประเทศที่เป็นทาสและประเทศที่กันดารมึงอย่าซ่าถ้าถ้ามึงอยากรักษาแผ่นดินที่มีอยู่อย่าปากดีมาเคมกูกูไม่ได้โง่ประเทศกูไม่ทำให้ประเทศต้องกันดารประเทศกูไม่สอนให้ทุกคนเป็นขอทานประเทศกูไม่ทำให้ประเทศต้องดากดานเพราะพวกมึงไม่มีแดกก็เข้ามาเป็นแรงงานเพราะพวกมึงไม่มีจะแดกก็เข้ามานั่งขอทานเข้ามาสร้างความรำคาญปะโทไอ้เป๋อไอ้ป่องอย่าปากดีมาเคมกูอย่ามาคิดว่ากูไม่รู้ถึงนิสัยและสันดานของพวกท่านและพวกกันดานที่ชอบมาสร้างความรำคาญกูละเกียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่งเนี่ย